สังเกตครับเนาะ โอ้โหโอ้เอาใหญ่เลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็ มาหาปักเบ็ดกันครับพาพี่น้องเข้ามาหาปักเบ็ดกัน เหยื่อที่ผมใส่วันนี้จะเป็นเหยื่อ อีฮวกนะครับเนาะเป็นเหยื่ออีฮวก ได้อีฮวกมาแล้วก็ได้เบ็ดมาประมาณ50ขั้นครับ50ขั้น หมายมือนี้จะเป็นลำห้วยนะครับเนาะ เป็นหมายตามห้วย ก็มาลองเบิ่งบ่เคยมาปักจักเทื่อนะครับหม้องนี้ สิเป็นจังไดสิหมานบ่ก็ ฝากติดตามนะครับเดี๋ยวรอติดตามเบิ่ง ผมก็จะไปลงเบ็ดไว้ก่อน เดี๋ยว ตอนแรกพามาเบิ่งนำกันไปเบิ่งสภาพไม้ก่อนครับ สภาพไม้จะเป็นห้วยประมาณนี้เลยนะครับ น้ำแดงครับ กะ จุดมุ่งหมายเฮามื้อนี้กะสิมาหาปลากดนะครับหาปลากดลองเบิ่งว่าจะมีปลากดกินเบ็ดเฮาบ่ โอเคครับไปกันเลย นะครับพี่น้อง วันนี้ผมปักเบ็ดแล้วแล้วผมก็นั่งรอให้มันมืดนะครับผมว่าเป็นปลาถือเบ็ดครับหลังนี้มันดิ้นๆนะ ผมจะลงไปเบิ่ง เป็นปลาหยัง นะครับเห็นดึงอยู่นะครับนะ โอ้ทางลงก็ค่อนข้างจะชัน นี่ครับดิ้นอยู่นี่ ปลาอะไร ดึงบ่แห้งครับกันแม่นกับโตบ่ใหญ่นะ อุ้ยมาแล้วครับ ตัวแรกเข้ามาแล้วครับปลากดครับ นี่ปลากดตัวแรกมาแล้วครับ สวยๆเลย โอ้ใส่พอได้นะครับเนี่ยที่แรกผมก็ว่าแต่ใส่บ่ใหญ่เนาะ นะเพิ่งใส่ครับ ใส่สวยเลยล่ะ ผมนั่งอยู่รถนะนั่งอยู่รถเดี๋ยวยินเสียงมันดิ่นนะก็เลย เปิดไฟส่องเบิ่ง <laughs> ได้อีหลีครับแต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้วมันๆครับ เก็บปลาก่อน พี่น้องเห็นดินอีกหลังหนึ่งครับ บ่แน่ใจว่าเป็นปลาหยัง ลงไปเบิ่งก่อน โอ้ทางลงไปชันครับ นี่ครับ ดึงอยู่ นั่นไงนั่นไงดึงอยู่เลย มาลุ้นไปนำกันครับปลาอะไร โอ้ปลาคอครับ ตัวนี้ปลาคอครับ หาทางขึ้นก่อนบัด โอ้ ริมฟังก์ชันครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ใส่สวยด้วยนี่หมานอีกแล้วครับหมานอีกแล้ว ตัวแรกเป็นปลากดนะครับเนาะตัวนี้เป็นปลาคอ โอเคครับเดี๋ยวขอเก็บปลาก่อน ไปกันดีครับพี่น้อง โอ้ย เพราะว่า เห็นมีหลังหนึ่งติดอยู่ทางโน้นนะฮะ เห็นมีหลังหนึ่งติดอยู่ทางโน้นนะฮะ เห็นดินอยู่เป็นปลาอย่าง ไปเบิ่งกัน โอ้ ชันครับ ยากยาก นี่ครับ โอ้ปลาเสื่อมครับ ตัวนี้เป็นปลาเชื่อม นี่ครับ ใสสวย ใสสวยใสสวย ตัวนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ นี่ โอ้ ปิ้งนี่เบิดเท่านั้นนะครับ ตัวนี้แซ่บครับ โอเคครับ เก็บปลาก่อน มาอีกแล้วครับ ตัวหนึ่ง ลุ้นนำกันปลาอย่างนะครับ ดึงอยู่นะ อู้ดึงแห้งครับ ดึงแห้ง ดึงแห้งครับ ใส่น่าจะพอได้นะ สังเกตครับเนาะ โอ้โอ้โอ้เอาใหญ่เลยครับ ดึงครับปลาอย่าง ปลาอย่างเป็นปลาอย่าง โอ้ ปลากดครับ พี่น้อง ปลากดใส่ใหญ่เลย โอ้มึงครับ นะฮะ ใส่ใหญ่ใส่สวยครับตัวนี้ โอเคครับ ทำงานแล้วทำงานแล้ว ทำงานแล้วครับแต้มที่4มาแล้ว เดี๋ยวขอเก็บปลาครับ เบ็ดหักครับพี่น้อง เป็นปลาอย่างนั้น เดี๋ยวขอเบิ่งก่อน ขั้นหักนี่ครับนะแต่ว่าหังบัวไปนะยังอยู่อยู่ แต่ปลาบ่อยู่ครับ ปลาบ่อยู่ครับปลาหลุดไปแล้ว โอ้เสียดาย หลุดครับ ไปกันไหม มาอีกแล้วครับหลังหนึ่งอะ ปลายังงูนี่โตบ่ใหญ่ครับตัวนี้ตัวนี้หน่อยเนาะ น่าจะเป็นปลาเสื่อมครับ น่าจะเป็นปลาเสื่อมตัวนี้หน่อยเดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อน นี่ครับ ปลาเชื่อมตัวหน่อยตัวบ่ใหญ่ หน่อยก็เอาครับมันได้ถือแล้ว โอเคครับ เก็บปลาก่อน เบื้องหลังนี้ครับ สังเกตครับเนาะขั้นเบ็ดโกงไปในน้ำเลยครับ โมเน่ว่า จะมีปลาอยู่หรือบ่นะ แต่ว่ากาบ่เห็นดิดนะครับ โอ้อยู่ไหบ่น้อยเนาะ โอเคครับผมเช็คก่อน โอ้ บ่อยู่แล้วครับไปแล้ว หลุดไปแล้วครับ เอาใหม่ครับ ไปหาลังใหม่ มาอีกแล้วครับลังหนึ่ง นี่ แต่ว่าหางดิ้นบ่แฮงครับ น่าจะเป็นปลาเชื่อม โตบ่ใหญ่ คิดว่านะ เบิ่งลักษณะการดิ้นแล้ว โอ้ แม่นแท้ครับ ปลาเชื่อมน้อย นี่ฮะ โอเคครับ น้อยก็เอา ผลประกอบการเฮามื้อนี้ กลับมาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับ ได้ปลากดสองโต โตก็ใหญ่พอสมควร แล้วก็ปลาเชื่อมสามโต ปลาข่อโตหนึ่งนะครับ เนี่ย รวมเลยหกนะฮะ มื้อนี้ได้หกแต้มครับ รวมแล้ว กลับมาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อย โอเคครับ ก็พอได้กินได้อยากครับ ไปหาพอได้กิน ได้กินได้อยากอยู่ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ผมใส่เป็นเหยื่อฮวกนะครับ โอเคครับ ผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ